โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จบเมื่ออีกคันหนึ่งนะครับผมยังไงก็ปิดให้อยู่แล้วนะครับ FC ของเราติดตามผลงานกันมานานวันนี้มีความพร้อมจัด เป็นชุดยก 7 นิ้ว Mitsubishi Triton ครับผมเป็นตัวเตี้ยครับผม ขับดีคันหนึ่งเลยนะครับ ซุปเปอร์ แข็งแรงไหม ซุปเปอร์ ไททัน ชุดยกของเรา แข็งแรงไหมครับ แข็งแรงนะครับรับประกันคุณภาพด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเป็นชุด 7 นิ้วของเราเองงาน สร้างสรรค์แล้วก็ผลิตขึ้นให้สำหรับ Mitsubishi Triton นะครับเพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถนายแบบของผม ต้องมาปิดงานให้อยู่แล้วนะครับรถทุกคันต้องมีเขามาปิดงาน ชุดยกของเรา ยังไงบ้าง เอาก็บอกดีๆแข็งแรงครับ ส่วนสำคัญของมุม camber นะครับ จะตรงเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ยางที่ใส่แม็กสวยๆลงๆก็เป็น 265/75 R16 นะครับ ล้อออฟเซ็ต 16x8 -30 ก็จะลงตัวพอดี โอเค วันนี้ ดูเนื้องานกันก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นะครับ งานจับประกอบนะครับ ขันแล้ว ความนุ่มนวลนี่อยู่นะฮะ ของมานี่หนามากนะครับแข็งแรงเลย เอาละครับ นะฮะ นะครับเพื่อนๆชมที่ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน <laughs> เดี๋ยวนะครับก็มีอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่ จะเอทางนี้หน่อยสิ นะครับชุดประกบเทิร์นเพลาครับเรียบร้อยนะครับ ล็อกเลยขันน็อตนะครับ โอเค ความยาวโช้คไม่พอใช้ตัวต่อครับ เอาละ <coughs> มา ขอบคุณครับเลย ครับ